สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไทอุบลครับผม วันนี้จะ พามาแก้ Facebook ที่โดนแฮ็กนะครับ คือ เราเข้าไปที่แอป Facebook ก่อนนะครับ Facebook ตัวนี้ผม เมื่อคืนนี้ผม ชาร์จแบตแล้วก็ไม่ได้เปิดเครื่องครับ แต่ปรากฏว่า มีการแชร์ครับแชร์ขึ้นมาหน้า เฟซ ทีนี้ผมก็เลยเข้าไปดูตรง Messenger ก็เพราะว่า มีการ on อยู่ครับ on เฟซอยู่ on เฟซอยู่ผมก็เลยเริ่มสงสัยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เลย ทำการแก้แล้วก็เปลี่ยนรหัสเข้าใหม่ครับ วิธีง่ายครับ การแก้โดนแฮ็ก เราเข้าตรงนี้ก่อนครับ ตรง3จุดครับ จากนั้นเราปัดไปครับ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัว เข้าไปที่ ตั้งค่าครับ ครับ ต่อไปมาที่การรักษา ตรงนี้นะครับ การรักษาความปลอดภัยนะครับผม การรักษาความปลอดภัยเดี๋ยวตั้งนิดนึงนะครับ เราแตะเข้าไปที่การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับ ครับ ตัวนี้คือเมื่อคืนนี้นะครับ ผมอยู่อุบลนะครับแต่ว่ามันขึ้นเป็น อำเภอหนึ่งของอีกจังหวัดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับถ้าเราดูง่ายๆตัวนี้คือผมแก้แล้วนะครับ ตอนนี้มาเป็นตัวนี้คือยี่ห้อโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่ ตัวนี้คือจังหวัดนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ใช่ครับเวลาเราเข้ามาตรงนี้เราจะรู้ว่า มีคนแอบ เข้ามาแฮ็ก ข้อมูลในโทรศัพท์หรือเปล่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ผมแก้ไข มาเป็น ที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปครับ เราจะแก้ไขยังไง ก็คือถ้าเรายังเข้าได้อยู่คือหมายความว่า คนที่เข้ามาแฮ็ก เขายังไม่เปลี่ยนรหัสเรายังเข้าได้แต่เราก็เข้าไปเปลี่ยนรหัสเลยครับเข้าสู่ การเข้าสู่ระบบ เปลี่ยนรหัสผ่านเข้าไปตรงนี้เลยครับ ครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เปลี่ยนรหัสผ่าน เรา แตะเพื่อเปลี่ยนละเพื่อกดรหัสปัจจุบันของเราก่อนนะครับ แถวแรกรหัสผ่านปัจจุบันครับ พอเรา กดครบแล้วเราก็มาแถวที่2ครับรหัสผ่านใหม่ครับเราใช้ใส่รหัสผ่านใหม่คือไม่ซ้ำนะครับไม่ซ้ำ รหัสเก่า แล้วก็ เราใส่พิมพ์รหัสอีกครั้งหนึ่งรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งคือเอาตัวใหม่ที่เรามาพิมพ์ซ้ำนะครับ มาพิมพ์ซ้ำจากนั้นเราก็จดรหัส ที่เรา ขึ้นมาใหม่รหัสผ่านใหม่เราจดไว้เผื่อกันลืมนะครับ จากนั้นเราก็กด บันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ กดรหัสกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็จะเสร็จสิ้นครับ นะครับผมเปลี่ยนเรียบร้อยครับตัวนี้ ครับขั้นตอน อีกรอบหนึ่งนะครับคนอีกรอบหนึ่ง เราเข้าไปตรงที่3จุดนี้นะครับ รอบหนึ่งครับ แล้วก็เข้าไปที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ ครับ จากนั้นเราเข้าไปที่การตั้งค่า ปัดขึ้นไปตรงที่ การรักษาความปลอดภัยเรากดเข้าไปตรงคำว่าการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ จากนั้น เราก็มาตรวจสอบว่าอุปกรณ์ที่คุณเข้าสู่ระบบบ่อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ที่อยู่เราปัจจุบัน แล้วก็เข้าไปตรงเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนรหัสใหม่ นะครับเข้าไปตรงนี้ เราก็ป้อนรหัสปัจจุบันเราเข้าไปครับ แถวแรกป้อนรหัสปัจจุบันแถวที่2คือเราใส่รหัสใหม่ที่เราจะเปลี่ยน แถวที่3ใส่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งรหัสใหม่ที่เราจะเปลี่ยนแล้วก็กด บันทึกการเปลี่ยนแปลงก็เสร็จแล้วครับ